มาแล้วนะครับ แล้วตอน ผมก็จะมาทำคลิปกับ หัวหน้าแคนนะ
ไปตรงนั้น
โอ้โห เล่นเซตนี้ค่อยจะแปลงร่างเป็นหมาป่าก็ได้ จะแปลงร่างเป็น ไอ้ซื้อได้ โอ้ย ตึงจังวะ
ขอของหน่อย
ไปไหนอะ ไม่ไป ทำไมมันเล่นตึงจังอะ พี่มันมาเล่นอย่างตึงเลยอะ
ไปตรงนั้น
ตึงจัดอะมาเล่นตึงเกินเนี่ย มาเล่นอย่างตึงเลยอะ เฮ้ย ทะลุ โปเดินทะลุ เจอโปแล้ว มันกดไม่ค่อยติดนะตอนถ่ายคลิปมันกดไม่ค่อยติดอ่ะ โอ้ยไม่ได้ตั้งใจมาเล่นนะเนี่ย ยิง เกือบตายโอ้ มันตึงเกินอ่ะพี่ตึงมากเลย อย่างตึงเลยถ้าเกิดทุกคนกดไลค์ผมอาจเก่งขึ้นนะครับ
ไปตรงนั้น
ถ้าเกิดกดไลค์ทุกคนอาจ ผมอาจจะเล่นเก่งฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คนที่มาดูใหม่ๆ ถ้าเกิดกดแล้วก็ขอขอบคุณมากแล้วก็จะมีโอกาสได้ตัวด้วยนะครับพิมพ์ชื่อมาเลย ตัวใน Tower Defense อยู่ไหน ข้าวหัวแคนเหรอ ไม่ตายวะ ตึงเกิน ตึงจัดอะ ตึงจังวะ เหนียวเลยเนี่ย เหนียวเลยยังหนาวอ่ะ อยู่ในรถยัง ทีนี้เลย999พี่ทีเน็ตกากเน็ตกากเน็ตกาก อยู่ขั้วโลกเหนือ เฮ้ย มันยิงโดนได้ไงวะจังหวะเมื่อกี้ แม่งคมจัด คมจัดพี่ แม่งเติมมากี่เพชรวะเนี่ย บ้านเฮ้ยมันลอยได้พี่มันลอยได้เฮ้ยมันลอยได้ เฮ้ยพี่มันลอยได้เมื่อกี้มันลอยได้ มันลอยได้พี่เมื่อกี้เอาอีกรอบไหม สักรอบมา เผื่อชนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะพี่บ้าน ดูเหมือนว่าตอนนี้บ้านผมฝนจะตกนะมันเลยเน็ตเลยปิงอ่ะ ผมอยู่ขั้วโลกเหนือพี่เชื่อไหมล่ะ อยู่ขั้วโลกเหนือ ผมเป็นหมีแข็ง ไม่ตายอ่ะ ทุกคน โอ้พี่ตายแล้วเหรอ
ขอของหน่อย
โอ้ยพี่ ทำไมมันฝั่งหนูมาเล่นเก่งจัง พี่เล่นได้เก่ง สมแบบไอ้แคนที่พี่ปั้นมาได้ไหมอ่ะ ปกติพี่อัดหัวนะ ทำไมวันนี้ไม่อัดหัวเลยอ่ะ แม่งปิง700พี่ปิง999เข้าหลังเลย เข้าหลังเลยพี่เข้าหลังเลยชาร์จหลังเลยชาร์จหลัง ผมเข้าหลังมาแล้ว โอ้ยคุยโทรศัพท์ป่ะพี่ โอ้ยพี่ไปซ้ำเขาทำไม รู้สึกเหมือนแววมันเริ่มมาแล้วอะพี่ ผมรู้สึกเหมือนแววมันเริ่มมาแล้วอะตอนที่ไปซ้ำศพเขาอะ มันเขาจะแปลงร่างเป็นมาป้าได้เซนคันเคนป้าได้ พี่ ชิบหายมันเลือกเซตที่ผมเล่นไม่เป็น โอ้ย โอ้ยอย่างแรงเลยโอ้ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครไม่กดเป็นไก่ นะครับ ใครไม่กดเป็นเกย์นะครับใครไม่กดเป็นตัวเหี้ยนะครับ เป็นบักปลอบนะครับใครไม่กดอ่ะ เฮ้ยมา พี่มันเห็นผม พี่ระวังนะมันเซ็นท่านนั้นอะ เฮ้ย มันมองไม่เห็นผม พี่เมื่อกี้มันมองไม่เห็นผม
ไปตรงนั้น
เมื่อกี้มันมองไม่เห็นผม ผมแอบยิงมาตรงคอนเทนเนอร์
ซ้ำศพมันอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
พี่ว่าคุ้มไหมเนี่ยที่เอาผมเข้ามาอยู่ในแคนอะ
ทำอะไรอ่ะน้อง
ผมอยากอยู่แค่เลเวล5ก็เพราะว่าผมจะเก็บไอโทเค็นซื้อโปรไฟล์อะโปรไฟล์หมาป่าเดียวดายอะโปรไฟล์หมาป่า โอ้เลือกปืนที่เล่นไม่เป็นมาให้ด้วยเอ้ย ping 500 ping 500
ขอของหน่อย
น้อง พี่โดน199 999 999
ชนะแล้วเว้ย น่ากินมากอะไรพี่ อืม วู้ หวานเจี๊ยบ อุ้ยยังหนาวอ่ะที่เนี่ย ยังหนาวเลยพี่ พี่ โอเคตอนนี้ ผมจะลงคลิปแล้วพี่มีอะไรจะบอกคนดูหน่อยไหม
บอกว่า
อะไรนะบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าคิดถึงไงน้อง
เออครับใคร โอ้ยปิงอีกแล้ว ปิงอีกแล้ว
พี่เอาคนมาเข้าในแคน
ปิงอีกแล้ว
เล่นกับพี่ชื่ออะไร
ทำไมมันอีกแล้วไม่รู้
เฮ้ยน้องน้องอยู่จังหวัดอะไรนะน้อง
อยู่อุตรดิตถ์กับลพบุรี ตอนนี้ยังหนาวอ่ะพี่บ้านพี่หนาวไหมกี่องศาเนี่ย
ไม่หนาวมากพี่น้อง
หนึ่งบ้านผมยังหนาวอ่ะ บ้านผมหนาวมาก เกือบ10 องศาพี่
โอ้ย10 องศาเหรอ
แล้วมันกดไม่ค่อยติดเนี่ยพี่ มันกดไม่ค่อยติดตอนถ่ายคลิปอ่ะ
ตกเปล่าหิมะ
โอเค พี่กดบอกอะไรอีกอย่างนึงอ่ะพี่บอกอะไรกดติดตาม
น้องหิมะบ้านน้องตกเปล่าหิมะ
โอ้ยขนาดบ้านผมหิมะไม่ตกยังขนาดนี้ถ้าเกิดหิมะตกมันจะขนาดไหนอ่ะ
โอ้ยหิมะไม่ตกเหรอ
บ้านเพื่อนผมเป็นคนญี่ปุ่นไง
พี่นึกว่าหิมะจะตกบ้านน้อง
เติมมากี่เพชรเนี่ยรหัสเนี้ยพี่เติมมากี่เพชร
อ่ะใคร
รหัสพี่เนี่ยเติมมากี่เพชร ไม่รวมรหัสละไม่รวมอีกรหัสหนึ่งนะรวมรหัสนี้
โอ้ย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 คนขอเข้าเคนรัวๆเลยน้องอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยรู้ชื่อมันรู้ชื่อแคนนี่วะ เฮ้ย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 
พี่เปิดเฮ้ยน้อง
ไหนอะพี่มันมีคนขอเข้าแคนรัวๆเลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่นับ
อุ้ยพี่ ดิ้ง
5 6 7 8 9 10 11 12เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
มันเด้งเข้ารัวๆเลยไหมเด้งเข้ารัวๆเลยไหม
รัวเลยน้อง อะไรอ่ะ น้องไม่ทำอะไร
นี่นะครับชื่อเคนนะครับใครอยากเข้าก็ รับคนเพิ่มไหมพี่
เฮ้ยน้องรับน้อง
ใครอยากเข้านะครับชื่อตามนี้เลย
ทำไมมันขอเข้ารัวขนาดนี้วะน้อง
โอ้ยแหลกแหลกไม่แหลกเลย แหลกใช่ไหม
คนตึงคนตึงด้วยน้องไม่แหลกน้องไม่แหลกน้อง
โอ้ยพี่ นึกว่าโปร
วันนี้อยู่แรงสามดาวเนาะเหมือนที่เอาเข้า พอดีเต็มเลย50คนเลย
โอเคนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นประวัติ clan นะครับ มันต้องเลเวลเท่าไหร่ ต้องเลเวลขั้นต่ำเท่าไหร่พี่ถึงจะเข้าได้
ขั้นต่ำเหรอ30น้อง
30ตังผม อีกถ้าเกิดพี่ตั้ง 50นี่ผมเข้าไม่ได้นะ ผมอีก2เลเวลก็50อ่ะเนี่ย
อ๋อ ไม่น้องพี่แบบไม่สนว่าสายเติมสายนะพี่เอา30ก็เพราะว่าคนที่ชอบเล่นแล้วพี่จะเอาเข้า
โอเค แล้วต้องมีการ test ไหมอ่ะ
ไม่เทสนะ
ไม่ test หรอ ไม่ test จะ แต่ถ้าเกิดมีคนดูอยาก1-1กับพี่ต้องทำไงอ่ะ
พี่
เออให้ดู ID พี่ให้ดู ID
อุ้ยอุ้ยน้องเดี๋ยวมีคนไอ้น้องบอกคนมากดไลค์โปรไฟล์
เปิดโปรไฟล์ได้ไหม
เปิดได้เปิดได้
เดี๋ยวโดนแฮ็กเหรอ
เฮ้ยไม่รู้ว่า
ใครอยาก มี พี่อยากทำกิจกรรมอะไรในแคนไหม เฮ้ยพี่
กิจกรรมแจกเพชรน้อง
เฮ้ยคนติดตามจะ10,000แล้วไม่นี่
อะไรนะน้อง
เฮ้ยคนเฮ้ยเดี๋ยวไลค์พี่จะ10,000แล้ว ไลค์อะไลค์ในรหัสโปรไฟล์อะ ใครอยากมากดไลค์นะครับเข้า clan มาได้เลย
น้องอีกนิดเดียวเองน้องกดที่หน่อย
ผมกดตั้งแต่เล่นกับพี่แรกๆแหละ เฮ้ยพี่ทำไมไลค์ทำไมไลค์มันขึ้นน่ะ
สามคนเลยเหรอ
อุ้ยพี่อีกนิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยนิดเดียว อุ้ยพี่ ผมช่วยพี่โปรโมทได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
น้องคนดังปะเนี่ยน้องคนดังปะเนี่ย
คนดังครับ
เฮ้ย เล่นกับคนดัง
พี่ช่วยไปติดตามช่องผมหน่อยได้ไหม
ช่องอะไรเนี่ย
เดี๋ยวส่งชื่อให้แล้วใครอยากเข้าแคนนะครับไม่จำกัดอายุไหม
มาเดี๋ยวพี่ไป ตาม
บ๊ายบาย